ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาดคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญ btc นะครับ eth sol xrp แล้วก็ ton นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวหลักของเราก่อนนะก็คือตัวของ Bitcoin เองนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับแถวแถว ห้าหมื่นแปดพัน เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยตัวของ Bitcoin นะครับถ้าดูจากตัวของ Speed Line เนี่ยคือมันเบรกออกไปแล้วนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับหาแนว Fibo ห้าสิบเนาะมีโอกาสที่มันจะดีดตัวขึ้นนะครับแต่ว่าตามเนื้อหาของคลิปที่แล้วเลยคุณผู้ชมก็คือข่าวเนี่ยมันกดอยู่นั่นเอง อ่ะเรามาในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจก่อนนะครับก็วันอังคารเนี่ยจะมีข่าวนะครับช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า กับช่วง สามทุ่มเนาะซึ่งข่าวเนี่ยเป็นการกดตัวของทองคำกับคริปโตนะครับซึ่งมีโอกาสที่ทำให้ตัวของคริปโตเนี่ยปรับตัวย่อลงไปอีกนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะแกว่งแรงมากๆนะครับก็คือเวลาที่มันจะลงเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมากวาด liquidity ก่อนนะครับก็คือการกวาดสถานะของฝั่ง sell ก่อนก่อนที่มันจะลงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในเรื่องของข่าวด้วยนะครับแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมีโอกาสที่มันจะ เอ่อออกมานะครับแล้วไม่เป็นไปตามคาดการณ์ก็มีโอกาสที่จะดันตัวของคริปโตกับทองคำขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูจากตัวเลขคาดการณ์แล้วเนี่ยก็เป็นลบกับฝั่งเรานะครับคริปโตเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อนะ อ่ะโอเคเราไปดูฝั่งของข่าวในตารางเรียบร้อยแล้วนะซึ่งถ้ามันมีข่าวนอกตารางมาเนี่ยแอดไม่แน่ใจว่าตลาดจะมีผลขนาดไหนเหมือนกันแต่ว่าข่าวในตารางตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นผลลบกับคริปโตนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame สี่ชั่วโมงก่อนละกันเนาะอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้เนี่ยกราฟมันก็มีการเบรกออกมานะครับแล้วก็ลุ้นขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Divergence นะครับ Divergence เนี่ยเกิดเป็นสัญญาณของ bullish นะครับหรือว่าสัญญาณของกระทิงเนาะก็มีโอกาสที่ตลาดจะดีดตัวขึ้นได้ เดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame ย่อยนิดหนึ่งคุณผู้ชม time frame ย่อยปุ๊บ เรามาใน time frame ย่อยนะครับจับแนว Fibonacci นะครับตีขึ้นมา ชึบ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Bitcoin นะครับวิ่งลงมาหาโซนพรีเมียมแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นทันที นะครับนี่คือโซนพรีเมียมฝั่ง buy นะครับก็คือมันเกิดเป็นของสัญญาณ Divergence เนาะคือปกติเนี่ยก็ต้องเล่น buy นั่นแหละแต่ว่าในเทรนใหญ่ยังเป็น downtrend อยู่แล้วก็ข่าวมีโอกาสกดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเล่นสั้นนั่นแหละ โอเคตอนนี้นะครับที่มองเห็นนะคือตัวของ Bitcoin มีโอกาสวิ่งขึ้นไปแถวแถว หกหมื่น อยู่นะครับเนื่องจาก หกหมื่น เนี่ยเป็นแนว Fibo นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนาะก็มีโอกาสที่แนวตัวนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านก่อนนะครับแนวแรกๆเลยที่มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปได้ นะครับแล้วก็ลุ้นครับถ้าเกิดว่าตลาดนะครับมีการหลุดแนวหกเอ่อ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เนี่ยตลาดก็จะลงต่อนั่นเองคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยก็จะลงยาวๆแล้ว เราก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีการเสียโครงสร้างฝั่งลงไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับมันก็เสียโครงสร้างฝั่งลงอยู่นะเนื่องจากมันมีการอ่า CHoCH อยู่นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะใช่นะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็มีการเสียโครงสร้างขาลงอยู่นะครับก็คือการ CHoCH เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ ยากอยู่คุณผู้ชมยากที่มันจะขึ้นอยู่อ่ะ ก็ต้องรอดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะแต่แอดคิดว่ามันน่าจะลงนะข่าวสัปดาห์หน้ามันคือกดมาก ต่อไปนะครับตัวของ Ethereum Ethereum นะครับก็ยังคงอยู่ในโซนของแนวรับของคลิปเมื่อวานนี้นะถ้าใครที่ดูคลิปเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็คงจะได้เข้ากันไปนะครับก็ตั้งกันความเสี่ยงด้วยนะคุณผู้ชมนะถ้าเป็นแอดนะครับตอนนี้เนี่ยมันได้กำไรอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเล่นใน Forex นะครับคุณผู้ชมตั้งกันทุนได้เลยนะครับเล่น Exchange เนี่ยมันก็สามารถตั้งกันทุนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตั้งกันทุนไปได้เลยคุณผู้ชมหรือจะตั้ง เอส แอล นะครับประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยก็ได้นะครับพยายามอย่าเพิ่งถือ buy ตอนเนี้ย ถ้าเล่น future นะแต่ว่าถ้าเป็นสาย spot เนี่ยเรา ดี ซี เอ หรือว่าเราเทรดตาม เทคนิคของเราเนี่ยเราก็เทรดไปได้นะครับแต่ว่าถ้าสาย future ตอนนี้เนี่ยถือ buy ยาวๆไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปตัวของ SOL SOL ตอนนี้เนี่ยก็ลงมาหาโซนแนวรับนะซึ่งยังอยู่ในโซนของแนวรับอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่าขึ้นเบามากนะครับขึ้นเบาตัวอื่นมากๆแล้วก็มีพฤติกรรมที่ลงแรงกว่าตัวอื่นๆด้วยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะสามารถปรับตัวขึ้นได้ไหมกับตัวของ SOL ซึ่งถ้าตัวของ Bitcoin นะครับสามารถขึ้นได้เนี่ยตัวของ SOL ก็สามารถขึ้นได้ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีโซนแนวต้านก็คือโซน Fair Value Gap นะครับ อยู่ด้านบนเนาะที่ หนึ่งสี่หนึ่งจุดห้า แล้วก็แนวต้านอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่งสี่เก้าจุดสี่สี่ นั่นเอง ต่อไปครับตัวของ xrp xrp ยังไม่ได้วาดกราฟไว้ให้เลย ผมก็ไม่ได้เล่นนานมากนะ xrp อ่ะ แต่ก็สวิงแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเรามาดูในส่วนของ xrp นะครับ xrp มีโอกาสจะเป็นสภาพคล่องนะครับโซนนี้ โซนนี้เนี่ยเล่นคือถ้าเป็นมุมมองแอดอ่ะมันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับมันจะมีโซนที่ปลอดภัยก็คือโซนนี้ โซนนี้นะครับจะเป็นชุด demand นะครับที่ส่งผลให้เกิดการ BOS อย่างรุนแรงคุณผู้ชมก็คือโซนนี้เองนะครับเกิดพฤติกรรมของแท่งเทียนแท่งนี้เนาะหมายความว่าถ้าย่อลงมานะครับครั้งแรกเนี่ยจะรับอยู่เสมอ ก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาด้วยแถวนี้นะ ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับนะครับหรือว่าแนว buy ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่ามัน เสียโครงสร้างขาลงหรือยังก็เสียแล้วแหละนะครับเนื่องจากมันมีการเบรกออกจาก speed line แต่ก็มีโอกาสที่มันจะทำ lower low อะครับหลุดลงมาทำ lower low แถวๆเนี้ยแล้วค่อยแบบลงมาหาแนว buy ค่อยเสียโครงสร้างแล้วก็ขึ้นได้ โอกาสแบบนี้ก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับว่าข่าวเนี่ยออกมาแล้วจะเป็นเช่นไรเนาะ ต่อไปครับตัวของ TON TON เนี่ยเป็นตัวที่มันเจอในเรื่องของปัญหาเนาะก็คือในเรื่องของอ่า อะไรนะ เกี่ยวกับ Telegram นะครับ ตอนนี้มัน list เข้าไปแนนแล้วนี่ แอดไม่ได้ติดตามเลยนะมันลิงก์เข้าไปแนนแล้วนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแท่งของข่าวนะครับ เกี่ยวกับ Telegram อ่ะคุณผู้ชมเจ้าของมั้ง นะครับเหมือนไปทำอะไรผิดนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมีการทุบตัวลงมาถามว่ามันเป็นเหรียญที่แข็งไหมมันเป็นเหรียญที่แข็งมากนะ TON เหรียญตัวอื่นๆเนี่ยมันลงแรงๆแต่ TON เนี่ยมันก็ยังแข็งอยู่นะครับเพราะว่ามันใช้กับตัวของ Telegram เราไปดูกันใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เนี่ยก็ถ้าไล่โครงสร้างย่อยเนี่ยมันก็มีการ เสียทรงแล้วนะครับเสียทรงการลงแล้ว เริ่มมีสัญญาณของการ CHoCH แล้วนะครับ ปึ๊บ มันก็ควรย่อหาแนว Fibo ศูนย์จุดห้า ก่อนนะ อ่ะมันลงไปแล้วคุณผู้ชมไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นโซนพรีเมียมฝั่ง buy นะครับแต่ปุ๊บดีดปั๊บเลยแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับก็ อาจจะต้องรอเนาะรอโซนไหนดีวะ มีพฤติกรรมของโซนเนี้ยที่น่าสนใจ นะครับยังไม่ได้มีการ test ด้วยเนาะก็ลุ้นนะ ถ้าเกิดว่าลงมาแนวนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสแนวที่จะมีการรับอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยโครงสร้างเริ่มยก low ยก high แล้วเห็นไหม ยก low ยก high นะครับอาจจะมีการทิ้งดิ่งลงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นต่อก็ได้ นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับ ตัวของ Bitcoin ก็เริ่มมีการดีดตัวนะครับ มันเสียโครงสร้างขาลงตรงที่มันเนี่ยมีการเบรกออกจาก speed line นะ อืม ใน time frame เอ็ม สิบห้า ล่ะ เออลงแรงมากคุณผู้ชม นะครับเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมละ อ่ะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วคุณผู้ชมนะครับกับคลิปในวันนี้นะก็ตลาดก็ยังคงเป็น downtrend ใน time frame ใหญ่เนาะ มันอยู่ที่เราเลือกกรอบด้วยแหละนะครับว่าเราจะเลือกกรอบไหนแต่ตอนนี้ในแอดก็ยังมองว่ามันเป็น down นะครับ โอ้ถ้าได้เล่นนี่คือแบบ มันแบบไปอะไรขนาดนี้มันขึ้นไปแตะปุ๊บลงขึ้นไปแตะปุ๊บลงเลยอะ แอดไม่ได้ sell ไว้นะ เสียดายเหมือนกัน โอ้โห แม่งวิ่งในกรอบเลยนะหายากมากนะครับตัวที่วิ่งในกรอบแล้วไม่แบบไม่ไม่กวาดอะ เพราะปกติเราก็ต้องรอปิดแท่งก่อนใช่ไหมปิดแท่งแล้วค่อยเล่นนะครับ โอ้โหไม่มีแท่งสวนเลยอะ อ่ะโอเคก็จบแล้วครับคลิปแนวนี้นะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ